สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็น random นะคะ ไม่ต้องเลือกกองการ์ดนะคะ ในหัวข้อที่ว่าฟังใจเขาคนนั้นในตอนนี้ค่ะ การดูดวงนี้นะคะ เป็นการดูโดยรวมนะคะ ไม่เฉพาะเจาะจงดวงของคนใดคนหนึ่ง ไม่สามารถนำการดูดวงนี้ไปใช้ตัดสินใจใดๆได้นะคะ ดูเพื่อความบันเทิงนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะ แต่หากมีข้อคิดหรือกำลังใจสามารถนำไปปรับใช้ได้นะคะค่ะมาดูกันนะคะว่ามีราศีใดที่เกี่ยวข้องนะคะ อาจจะเป็นราศีคุณหรือราศีเขาได้นะคะ ตรงบ้างหรือไม่ตรงก็ไม่เป็นไรนะคะ ดูผ่านๆนะคะ เพราะว่าเป็นพลังงานโดยรวมนะคะ ราศีสิงห์นะคะ ราศีตุลนะคะ ราศีกันนะคะ ราศีเมษนะคะ ราศีกรกฎนะคะ ขอหกใบนะคะ ราศีมิถุนนะคะ ค่ะมาดูพลังงานนะคะ พลังงานของคนที่คุณคิดถึงนะคะ คนที่อยู่ที่อยู่ในหัวใจคุณที่คุณคิดถึงนะคะ ว่า ภายในใจเขานะคะ คิดยังไงกับคุณอยู่นะคะ ขออนุญาตดูนะคะ พลังงานอาจจะมีสลับกันได้นะคะ เป็นไวเวอร์ซ่าได้นะคะ ขอโทษนะคะ ขยับนิดนึง ขออนุญาตนิดนึงนะคะ พลังงานของคนที่คุณคิดถึงนะคะ เหมือนตอนนี้เขาแอบส่องแอบสืบคุณอยู่นะคะ อาจจะส่องคุณตามสื่อต่างๆที่เขามีคุณได้นะคะ อาจจะเป็น Facebook ได้นะคะ Instagram ได้นะคะ เขา แอบเศร้านะคะ เวลาส่องคุณนะคะ เหมือนว่า เขาก็คิดมากด้วยนะคะ ในความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ บางบางคนก็ คิดเยอะนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของคุณนะคะ อาจจะนอนไม่หลับนะคะ เพราะว่าคุณก็มีผลกระทบต่อจิตใจของเขานะคะ เขามองว่าคุณเป็นคนเก่งนะคะ มีความรู้ มีความสามารถนะคะ คุณอาจจะเป็นเจ้าของธุรกิจได้ เจ้าของกิจการได้นะคะ เป็นคนที่มีเสน่ห์นะคะ มีความมั่นใจในตัวเองนะคะ มองโลกในแง่ดีนะคะ เขาอยากจะขอโอกาสกับคุณนะคะ หรือว่าอยากจะให้คุณให้โอกาสกับเขานะคะ คุณและเขาอาจจะอยู่ไกลกันได้นะคะ ต่างประเทศได้ ต่างแดนได้ หรือว่าต่างจังหวัดได้นะคะ หรือว่ามีระยะห่างกัน คืออาจจะไม่ได้ติดต่อกันแล้ว หรือว่าไม่ได้พูดคุยกันนะคะ ในตอนนี้ ค่ะ วันนี้อาจจะมาแบบคลิปสั้นๆหน่อยนะคะ เดี๋ยวมาดูไพ่สุขีนะคะ ว่าความรู้สึกของเขาคนนั้นนะคะ คนที่คุณคิดถึงนะคะ เขารู้สึกยังไงกับคุณนะคะไพ่นะคะบอกว่านะคะ เขาส่องคุณหนักมากนะคะ ติดงอมแงมนะคะ บางท่านอาจจะคิดถึงเมื่อไหร่ก็แอบส่องเมื่อนั้นนะคะ บางท่านอาจจะเช้ากลางวันเย็นก็ได้นะคะ ก่อนนอนด้วยนะคะ ก็รู้สึกว่าเขาอยากจะทำอะไรสักอย่างนะคะ ในความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ อยากจะใช้ความพยายามนะคะ ในความสัมพันธ์นะคะ เขาอาจจะแอบอธิษฐานนะคะให้ความสัมพันธ์ครั้งนี้ระหว่างคุณกับเขานะคะ เป็นไปได้ด้วยดีนะคะ เขาอยากจะรวบรวมความกล้าความรู้สึกของเขานะคะ เพื่อทำอะไรสักอย่างนะคะ ในความสัมพันธ์นะคะ คุณและเขานะคะ อาจจะมีใครบางคนนะคะ ที่มีสัมผัสพิเศษนะคะ อาจจะมีเซนส์ที่ดีนะคะ หรือลางสังหรณ์ที่ดีนะคะ อาจจะมีการฝันถึงกันได้นะคะ ระหว่างคุณกับเขานะคะ อาจจะมีความรู้สึกที่รู้สึกถึงกันนะคะ บางคุณอาจจะคิดถึงเขา เขาก็อาจจะรู้สึกถึงคุณได้นะคะ ในบางท่านนะคะ อาจจะมีจิตที่เชื่อมต่อกันได้นะคะ มีความรู้สึกที่จูนกันติดนะคะ หรือว่าสามารถโทรจิตกันได้นะ หรือว่าสามารถโทรจิตกันได้นะคะ หากบางท่านเชื่อในเรื่องนี้นะคะ เหมือนจิต จิตเราค่ะ บางที จะมีความรู้สึกที่สื่อถึง ถึงใครอีกคนหนึ่งได้นะคะ หาก หากเคยมีบุญสัมพันธ์หรือว่า ความรู้สึกที่ผูกพันกันมากในอดีตชาตินะคะ หากบางท่านเชื่อเรื่องภพชาตินะคะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะ ฟังใจนะคะว่าเขารู้สึกยังไงกับคุณนะคะ ขอสิบใบนะคะ อาจจะไม่ตรงบ้างนะคะ ต้องขออภัยด้วยนะคะ เปิดทีเดียวเลยนะคะ ขยับนิดนึงแล้วกันนะคะ จะได้เห็นรูปภาพ ฟังใจเขานะคะ เขาและคุณอาจจะต่างคนต่างอยู่นิ่งนะคะ ต่างคนต่างแอบส่องซึ่งกันและกันนะคะ เท่ากับที่เดิมนะคะ คืออาจจะไม่ได้ทำอะไรในความสัมพันธ์นะคะ ต่างคนเหมือนอยู่ในที่ของตัวเองหรือว่าเซฟโซนของตัวเองนะคะ แล้วก็เขานะคะ เขารู้สึกเสียใจนะคะ มีปราสาททรายนะคะ เขารู้สึกเสียใจนะคะ เขาอาจจะเคยทำบางสิ่งบางอย่างนะคะ ที่พังพังทลายลงไปนะคะ อาจจะเป็นในอดีตนะคะ เขาอาจจะเคยทำให้คุณเสียใจก็ได้นะคะ มีความผิดหวัง มีความพังทลายกันเกิดเกิดขึ้นนะคะ แบบกระทันหันนะคะ เขา คิดถึงคุณนะคะ คุณอาจจะเป็นคนที่ยิ้มสวยนะคะ รอยยิ้มของคุณนะคะ ไปตราตรึงจิตใจของเขานะคะ เขาอยากจะให้มีช่วงเวลาที่เป็นเรื่องมหัศจรรย์ระหว่างคุณกับเขานะคะ จับมือด้วยกันนะคะ มาเคลียร์ความรู้สึกของกันและกันนะคะ เนี่ยค่ะ เขาอยากจะเดินหน้าความสัมพันธ์นะคะ ม้าเหล็กนะคะ เขาและคุณอาจจะมีความแตกต่างกันได้นะคะ อาจจะเป็นเชื้อชาติอายุนะคะ ศาสนานะคะ หรือว่า นิสัยใจคอได้นะคะ เขาอยากจะเดินหน้าความสัมพันธ์นะคะ เขาอยากจะพบเจอคุณนะคะ อยากจะเจอหน้ากับคุณนะคะ สืบทอดเจตนานะคะ เขาอาจจะเป็นคนที่ใส่แว่นนะคะ เป็นคนที่ชอบอ่านหนังสือนะคะ เป็นคนที่ เล่นกล้องนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกล้องถ่ายรูปนะคะ หรือว่ากล้องส่องทางไกลนะคะ เขาอยากจะเป็นครอบครัวกับคุณนะคะ เพราะว่าคุณอาจจะเป็นคนที่มีความอบอุ่นอ่อนโยนนะคะ เขาอยากจะ ใส่ความพยายามนะคะ กับความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ แต่ในเหมือนแต่เหมือนว่านะคะ สิ่งที่เขาได้ทำนะคะ ตอนนี้อาจจะเป็นแบบนี้นะคะ คืออาจจะดูนิ่งเฉยใส่คุณนะคะ ดูไม่สนใจคุณนะคะ อันนี้คือการกระทำนะคะ แต่ความคิดนี่คือสวนทางกันเลยนะคะ มาดูข้อความที่เขาอยากจะบอกคุณนะคะ เธอคือดวงใจ ไม่เคยลืม แอบหึงเธอ แอบหวงเธอ ไม่มีเธอนะคะ แม่หมอแม่หมอเติมให้นะคะ ยกโทษให้เราได้ไหม ทำไมน่ารักจัง ค่ะ นี่คือข้อความที่เขาอยากจะบอกกับคุณนะคะ เธอคือดวงใจ ไม่เคยลืม แอบหึงเธอ แอบหวง ยกโทษให้เราได้ไหม ทำไมน่ารักจัง อันนี้น่าจะเป็น ประโยคคำถามหรือเปล่าคะ ทำไมน่ารักจัง ค่ะก็ขอบคุณนะคะสำหรับการรับชมนะคะ หวังว่าผู้ที่ได้พบคลิปนี้นะคะ ในตอนนี้นะคะตอนที่แม่หมอได้อัพนะคะ เป็นช่วงเวลากลางคืนนะคะ ขอให้ทุกคนได้หลับฝันดีนะคะ กับการส่งข้อความนะคะ กับสื่อที่แม่หมอได้ส่งไปให้นะคะ ค่ะเราพบกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ